ดีจ้าเพื่อนๆเมื่อนี้แม่แก้วสิพามาแก,ง,แก,าแกงกะทิไก่เนาะจ้า,นะแ,จนะจาแกงะแกงะทิไก,ก่ใส่น้ำไม่ดองแพนเนาะจ้าน้ำไม่ดองแพนที่แม่เฮ็ดไว้เนาะนี่แหละจ้าสิแกงไปขึ้นเส้าสิไปขายกับเขาตลาดเส้าเนาะจ้าเนาะนี่แกงขายเนาะจ้าไก่กิโลหนึ่งเนาะจ้าใส่น้ำไม่ดองกิโลนี่จ้านี่น้ำไม่ดองเนาะ น้ำใบรองเมน้ำใบรองเพนแม่เนาะนี่เมล่างแล้วนะจ nice. ๊ะล่างน้ำหนึ่งล่างเ่าต้องไปปัน้นเ่าต้องไปขั้นด้จ้าเพต้องไปขั้นน,น้ำม,มันออกเอาล่างนา้ำธรรมดาแล้วก็ปันป้นปั้นออกจังน้อยปั้นน้ำออกแล้วก็เอามาไปเปลี่ยนเนาะนี่เมลวนแล้วลวนไกล่แล,ล้วนะจ้ะลวนไก่ลวนไก่ก่อนเอาน้ำมันพืชหยดน้อยนึงนะจ้ะแล้วเอาไก่ลงแล้วก็ลวนไก่ลวนไก่ได้ทีแล้วนะแกนี่แล้วก็เอาริดลงจ้า พิแกงแลงเนาะพิแกงเผ็ดได้จ้ามื้อนี้ติแกงใส่กะทิเนาะเอาไม้ดองแผ่นใส่กะทินี่จ้ะนี่พิแกงพิแกงใส่แล้วเนาะใส่แล้วกะค้นให้มันแตกออกจากกันให้มันขึ้นมันให้มันขึ้นเหลืองๆก่อนนะจ๊ะตีเหลืองๆงามๆพิแกง ผัดสักพักผัดพริกแกงเชียไก่ไปไว้ข้างๆนะจ๊ะใกล้ไว้ข้างๆผัดพริกแกงผัดพริกแกงผัดพริกแกงแดงดีแล้วนะจ๊ะเนาะเติมมันแล้วน้ำมันไหลออกแล้วเลาก็เชียไก่ไหมเชียกิ่นไก่ไหมไก่ด้ยจ๊ะผัดไปกันเลยทีเียผัดไปกันเลยค่ะผัดไปกันเลย ร้อยนะจ๊ะเนาะหัดได้กันแล้วจ้ะแล้วฮอกก็ปรุงนะจ๊ะเนาะปรุงเครื่องได้จ้าเอาขี้โรตีขี้โรตีแบบนี้รสดีจ้านีรสดีใจเนาะแกงกะทินี้มันต้องใส่รสด,ดีนะไม่ใช่เนาะคอยสุดแซ่ดนี้น้ำตาลน้ำตาลใส่ซ้อนหนึ่งนะจ้ะเนาะ แกงกะทิต้องใส่น้ำตาลน้ำนี่น้ำมันหอยจ้าน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยลงไปมันหอย,ลหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวแกงซีอิ๊วขาวตามมาน้ำปลาปลาใส่้าเรียบร้อยเราจะค้นใส่กันนะจ้าผัดใด้กันเลยผัดใส่กันเลย กันแล้วเขาจะเอากะทิเทลงจ้ะกะทิก่องนะจ๊ะกะทิก่องเทลงเลยมีใสเลยจ้ามีใส่เทใส่็หลายก็หลายคนนะจ๊ะนะผัด,ขดเข้ากันดีนะจ๊ะแล้วเขากะเอาน้ำไม้แดงใส่เลยจ้าน้ำไม้แดงกิโลหนี่ ไงเนยแม่ดองผ่นนะจ๊ะออนดีจ้ะแซ่บแม่เห็ดไว้แม่เคยลงคิปให้เบิง้งเยอะนะจ๊ะเนาะนีจ้ะนี่นไส่แม่ดองใสัน้ำตาลทิเ็นแบบนี้นะจ๊ะนี่คลุกข้าใส่กัน เข้าใส่กันเดีวเขาต่อน้ำน้ำสะอาดมาใส่น้ำน้องจ้ะเนาะมันจะได้เป็นน้ำเนาะน้ำกินเขาไี้เ่ยจ้าใส่เลยนีน่นี่ก็บังไฟนะจ๊ะไอนนีคำคำเร็วเนะ้ะ จีออกมาแบบนี้นะจ้าข้นน้ำหน่อยเขาก็เพิ่มอีกนะจ้าใบย่าใบย่าใบย่ากันเพิ่มเอาเพิ่มน้ำเอาก็ได้เพิ่มน้ำเลยกะเอากะทิลงอีกคำนนั้นบ่มันห้มันให้รสเค็มข้นนะจ้ามันไปแซ่บนี่อ้าวบาดีกะเรียงไฟขึ้นเลยจ้าเรียงไฟขึ้นแตดแดดแดดให้มันเดือดน,นะจ้าเดือดให้ใกล้สุกให้น้ำมัสุกเนาะให้น้ำมัสุกก่อนนะจ๊ะนะ้อใส่เวลาหน่อยเนาะ เกี่ยวให้ไก่สุกเนาะจ้าเนาะเคี่ยวให้ไก่สุกก่อนไก่หน่อไม้ดองจะสุจกจ้าเป็นแต่แซ่ยบก็เจา้าเป็นแต่แซ่ยบก็อุ้ยหาเสียบเนาะแกงหน่นอไม้ดองแผ่นใส่ไก,จก่จ้าแกงกะทินี่อร่อยน่าอร่อยจังเลยเดดยห็นได้จ้าเห็ดน้ำแม่เด้อหายกระดีได้จา้าแบบนี้กินกระเสีบจา้จาจ้า สิ้มแล้วนะค๊ะสิมเบิ่งแล้วพอดีแม่สิ้มน้อยนึงแล้วเาดีานี้ก็สิเอาไปประกวดใจนะจ๊นะเนาะประกวดใจประกวดใจวันนี้สุกแล้วจ้าสุกแล้ว <c oughs> แค่นี้ก็พอนะจ๊นะเนาะกินได้แล้วจ้าเก็บย <c oughs> ขายมืงอืน่นนะจ๊ะเนาะมืงอืน่นเสาไปตลาดต่าเนาะจ้ะเก็บน้ำได้จ้าจดเาด้วอว่าผิดหวังได้จ้าแสบแสบ หน่อไม้ดองแผ่นแกงกะทิหน่อไม้ดองแผ่นใส่ไก่จ้าสะโพกไก่จ้ามีแค่นี้นะจ้ะเนาะกดไลค์กดแร์ให้แม่ด้วยกดติดตามเพื่อสิริ่ึงคลิปใหม่อีกนะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ารวยๆนะคะสวัสดีจ้า